โวยวายสไตล์แมว ช่วง แมวหน้าสนาม สนับสนุนโดย ชมรมสวาทแคทแฟนคลับ
ขับรถมาจากไหนกันครับ
มาจากโคราชค่ะ มาเชียร์สวัสดิ์แคทนะคะ
อำเภออะไรครับ
โชคชัยค่ะ
อยู่กรุงเทพครับผม
อยู่กรุงเทพเหรอครับ มารถอะไรครับ
รถตู้ครับ
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกันครับ เด็กกรุงเทพ
อันนี้ใครพามาครับ
ลมครับ
ลม เหนื่อย ขับรถมาเองใช่ไหมครับ
มาเอง
รถตู้มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพครับ
อันนี้มาจากกรุงเทพเหรอครับ
มาจากกรุงเทพ
แล้วทางนี้เหรอครับ
มาจากชน
มาชนครับคือรถตู้มาครับ
รถตู้มา
วันนี้มาเชียร์สวัสดิ์แคทที่ระยองค่ะสามแต้มแน่
ๆสวัสดีครับผมมาเชียร์สวัสดิ์แคทที่ระยองครับอันนี้แฟนคลับระยอง เขาฝากซื้อเสื้อทางไปรษณีย์จาก เว็บเราเขาเอามาให้ครับผม
ซอกแซกสไตล์แมวครับ
ครับ
ถึงกี่โมงครับพี่
ประมาณบ่ายสามครับ
บ่ายสามเหรอ
ครับ
เอากี่แต้ม
โอ้ต้องสามอยู่แล้ววันนี้
เอากี่แต้มสามนะ สาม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  มาจากไหนกันครับ
เออโคราชค่ะ
โคราชอำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
อยู่ในเมืองนี่แหละครับขับรถมาเองเหรอครับ
ค่ะ
ขับรถมาเองมากันเยอะไหมครับ
ก็ทั้งครอบครัว
มาจากไหนล่ะครับ
มาจากชลบุรีครับผม
ชลบุรีเหรอวันนี้เชียร์โคราช
ครับผม
มาเชียร์โคราชครับ
เอากี่แต้ม
สาม
เอาสาม
เอาเท่าไหร่ครับ
สามแต้มครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ไม่ได้ไม่ได้มาเสมอนะครับ
มาเชียร์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับมาเชียร์
โคราชนะครับ
โคราชครับ
เอากี่แต้ม
สามแต้มนี่ครับ
เอากี่แต้มพี่
อย่างน้อยต้องมีแต้ม
ไม่สนผมเอาสาม ไปจากไหนครับผม
จอหอค่ะ
จอหอนี่แหละครับจอหอเหมือนกัน
จอมาเลยพี่
จอหอมาเลย
ครับ
ขับรถมาเอง
ครับ
เหมารถตู้
เหมารถตู้มาเลย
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 เอากี่แต้ม
สาม
แต้ม
เอาสามแต้มขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เชียร์โคราชใช่ไหมครับมาจากไหนกันครับ
จากจากชลบุรี
ชลบุรีโอ้โหแมวพิษถึงพัดถิ่นเยอะมาก
แต่คนโคราช
คนโคราชใช่ไหมมาชลบุรี ขับรถมากันเอง
ครับรถมาเอง
เอากี่แต้มครับ
สามแต้มสามแต้ม
เอากี่แต้ม
สามแต้มครับ
สามแต้มนะครับ ขอบคุณมากครับ เห็นมาแต่ไกลเชียร์โคราชใช่ไหมครับ
เชียร์ค่ะ
มาจากไหนกันครับ
มาจากโคราชค่ะ
มาจากโคราชขับรถมาเองเหรอครับ
ขับมาเองค่ะ
ถึงกี่โมงอะครับ
เพื่อนขับ
อ๋อเหรอครับเอากี่แต้มครับ เอากี่แต้มครับ
หนูพนันว่า หนึ่งศูนย์นี่บอกว่าสามหนึ่ง
อืมคือเอาสามแต้มเนาะ อย่าลืมไปดูนะครับแมวหน้าสนาม ดับเบิลยู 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 ดอท โคราช เอฟ ซี ดอท เน็ต ครับขอบคุณครับ
ไส้กรอกหน้าสนามครับไส้กรอกคนโคราชมาขายอยู่ระยองครับ ร้านไหนไส้กรอก
โคราชโอ้ย
โคราชครับด่านขุนทดครับ
ด่านขุนทดเอากี่แต้ม
วันนี้ก็ ผมว่าอย่าอย่าโหดร้ายเลยสามแต้มครับ
เชียร์โคราชใช่ไหมครับ
ครับ
มาจากไหนครับ
อยู่ชลบุรีครับแต่ว่า
อยู่ชลบุรีโอ้โหวันนี้ชลบุรีแมวชลบุรีเยอะมาก มากันเยอะมากจริงๆครับเอากี่แต้ม
สามสิครับ
เอากี่แต้มครับ ขอบคุณครับ
เด้อเขาไม่ซื้อให้เด้อ ต่างคนต่างซื้อเด้อ
เอากี่แต้ม
สาม ชัวร์ไม่มั่วนิ่มสามสาม
เอาเท่าไหร่กี่แต้ม
อ๋อขอสองศูนย์ก็พอมักน้อย
มักน้อย
แต้มค่ะ
สามแต้ม
สามแต้มก็พอแล้ว
โอเคพี่
เอากี่แต้ม
สามแต้ม
ขับรถมาเองครับนี่ขับรถมาเองครอบครัวนี้
เราเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือน
วูดี้ กี่แต้ม
ครอบครัวพี่ปุ้ย
โอ้มาอย่างนี้มันก็ต้องสามแต้มอยู่แล้วพี่
พี่เอากี่แต้ม เอากี่แต้ม
สามอย่างเดียว
สามอย่างเดียวใช่ไหม
แต้ม
ขอบคุณครับ
เอาสามแต้มกลับบ้านให้ได้ครับ
พี่จ๋าฝากขวดน้ำหน่อยครับ
มันหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไร
ไม่มีน้ำผมกินหมดแล้ว
ไม่เป็นไร ทำมือได้นะครับ
เอากี่แต้ม
ราคาบัตรบัตรเท่ากันครับแต่ให้นั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แออัดด้วย คือน่าจะเห็น แฟนบอลเราว่ามาเยอะกัน
พี่ไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยว
ไปนั่งไปนั่งเสียดีกว่านั่งเสียดีกว่าครับ นั่ง
ปูเสือเลยปูเสือ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างไงเรานั่งตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ตรงไหนก็สามตรงไหนก็สามครับ
แต้มไม่ดีแต่ขอสามแต้มเชียร์ตรงไหนก็สาม
กากมากที่เชียร์กากมาก
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาเรื่องที่นั่งโวยวาย
ที่นั่งที่นั่งนั่งดีหน่อยที่นั่งอ่ะนั่งดีหน่อย โอ้ยแตกพี่ทำการแม่เนาะ
เดี๋ยว ผมเป็นคนโคราชผมไม่ชอบให้พรกรรมการรวย
อยากได้ที่นั่งดีๆค่ะ อยากได้ที่นั่งดีๆ
ยังมั่นใจอยู่ป่ะครับ ยังมั่นใจอยู่ไหม
มั่นใจครับ มั่นใจครับ เรียบร้อยครับโคราชครับหลานย่าสู้อยู่แล้วครับ
มั่นใจอยู่ไหม ยังมั่นใจอยู่ไหมพี่
มั่นใจสามแต้มวันนี้สามแต้ม
มั่นใจอยู่ไหม
สามแน่สามแน่
นิงนิงมั่นใจอยู่ไหม
มั่นใจครับแน่นอนแต่กรรมการรู้สึกจะใส่เสื้อสีฟ้ามั้งกรรมการ
อ๋อไม่เป็นไร
แย่จริงเลย
ไลแมนล่ะ
ไลแมนนั่นแหละทั้งชุดใส่สีฟ้าหมดเลยระยองเตะอยู่สิบสี่คนอ่ะ
โอ้โห
สีน้ำเงินสี
มั่นใจไหม สาม
สามแต้ม
กรรมการเป็นไง
โคตรเฮีย
ชนะไหม
ครับผม
ชนะไหม
อยากให้ชนะครับ
ยังมั่นใจไหม
คิดว่าทำได้แน่นอน
กรรมการเป็นไงบ้าง
เท่าที่เห็นพี่ก็แย่มาก
นะ
แย่มาก
เป็นไงกรรมการ
เฮียจริงๆทั้งกรรมการทั้งไลแมน
ไปก่อนนะ
ชายร้อง
เออ
ผมขอบอกว่าไม่มีลูกโทษนะครับลูกโทษอย่างนั้น
กรรมการสุดจะห่วยเลยค่ะต้องหาใหม่นะกรรมการอ่ะ
กรรมการเป็นไงบ้างครับกรรมการน่ารักไหม
เยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ รับได้ไหมรับได้ไหมกรรมการ
ไม่ได้ค่ะกรรมการโกงครับ
รับได้ไหมครับ
รับไม่ได้
มาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากหนองระเวียงค่ะ
หนองระเวียงนะครับ
หนองระเวียงเขตอุตสาหกรรมสุรนารี
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในบ้านรับได้ไหมรับได้ไหม
นี่ไม่ได้ไม่ระยองโคราช
รับได้ไหมครับ
เชียร์โคราช
เชียร์โคราช
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวเขาไปแพ้ร้อยเอ็ด
ไม่เป็นไรครับคือกีฬาแต่ว่าเราเราเราอยากรับได้อ่ะ
เออ
อยากรับได้
ค่อนข้างจะโกงไหม เขาค่อนข้างจะโกงเขาโกง
ไม่ไหวอ่ะผมเคยเป็นกองหลังอ่ะผมเคยเตะกองหน้าเนี่ยเขาให้จุดโทษ
ถามจริงครับรับได้ไหม
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้เลย
กรรมการใช่ไหม
ห่วยแตกห่วยแตกห่วยแตก
ฮะ
เราแพ้เราก็รับไปมันเป็นแค่ในสนามมันคือ
ใช่
แพ้มีชนะให้เรารู้รู้ว่าแพ้รู้ชนะแต่คือนักกีฬาในใจเราชนะในใจเรานักกีฬาของเราทีมของเรา
ครับผม
อยู่ในใจเรา
กองเชียร์ยังไงก็ชู
ใช่
เชียร์อยู่แล้วครับ
การห่วยแตกเอาสุดยอด
เดินเกาะกลุ่มไว้ เดินเกาะกลุ่มไว้นะครับเดินเกาะกลุ่มไว้นะครับ
เดินเกาะกลุ่มไว้นะครับเดินเกาะกลุ่มไว้นะครับ
เรายังมุ่งมั่นเรายังมุ่งมั่นครับเรายังมุ่งมั่น
เป็นไงกุ้ง
การห่วยแตกมากเลยไลแมนหมดความมั่นใจอะพี่ เร็วมากอะเร็วเร็วอะพี่จริงๆอะมันไม่น่าจะให้เป็นจังหวะได้เปรียบหรอก
เนี่ยดูกองเชียร์บอกไม่แพ้ฝั่งนู้นดูฝั่งบอลบอลบอลแพ้ที่ไหน
กรรมการได้ใจมากเลยค่ะพี่ สุด
รับได้ไหม
โอ้ย
ทุเรศมากครับโอ้โห แต่ก็ภูมิใจน่าดู
โอ้ยมันเร็ว
ตัดสินงี้เขาไม่อายก็ให้เขาชนะไป
ไหนมันเร็ว
ลองมาทานก่อน
เห็นเต็มสี่ตาสอง ด่างเกมเห็นไหมแม่งโคตรโกงทุกอย่างเลยเห็น คนก็ดูทีวีโทรมามาพูด เดี่ยว ลูกแม่งล้ม
ไม่เอา
แสดงละคร
ไม่เกี่ยวกับกองเชียร์ไม่เกี่ยวกับกองเชียร์
acting acting ล้มเป่าล้มเป่าแล้วครึ่งหลังก็มาจนได้ไหมเบียดเบียดหน่อยเปล่า แล้วลูกในเขตโทษอ่ะเราเชียนขวา โอ้ย
ผมจำ
ตั้งแต่ดูบอลมาน่ะที่นี่แหละโคตรเลวเพิ่งเห็น แม่งเลย จุดพลุมันจริงๆมันต้องห้ามนะจุดพลุต้องประกาศต้องห้ามนะห้ามจุดพลุในสนามใช่ป่ะ
แฟนบอลวิ่งลงมาด้วย
พี่หมด
ตาครัวดีโอ้โห
ผมไม่อยากพูดเลยผมผมผมไม่รู้จะพูดอะไรผมไม่อยากพูดเพราะว่าผมอายมากผมอายที่
อาย อายตั้งแต่ในสนามนี่แหละ
ที่นั่ง การเล่นและกรรมการเนี่ย ผมอายผมอายผมไม่กล้าพูดครับผมอายที่
เขตโทษเขตโทษยังมีสองจังหวะเลยก็เคยโพสเคยเจอเขตโทษสองจังหวะแล้วยกลงยกลงแล้วเอาลงได้เพิ่งเคยเจอที่นี่ที่ระยองค่ะที่ระยองเพิ่งเคยเจอที่นี่
กรรมการหน้าดู
แฟนบอลผมตามมาจากชลบุรีครับ
และก็ขอให้กรรมการ
ไม่เคยเห็นกรรมการนี้มาก่อน ฟาวในเขตโทษแต่เป่าเป็นจุดโทษสองจังหวะ รับไม่ได้ครับพูดจริง ผู้ตัดสินไม่รู้ว่าจะโดนอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้อยากให้โดนให้หนักๆครับจากสมาคมฟุตบอล ผมรับไม่ได้การฟาวอย่างนี้แล้วเป่าได้ตัดสินค่อนข้างน่าเกลียดตลอดเกม ครับผม
ชนะแล้วครับชนะแล้ว พี่ครับควบคุมหน่อยครับพี่ครับ โคราชเงียบโคราชเงียบ โคราชเงียบครับโคราชเงียบครับพวกเราพวกเราเงียบครับพวกเราเงียบ พี่ครับไปบ้านผมอย่างดีเลยครับพี่ พี่ครับเครื่องผมพี่ เขาเครื่องผมพี่ พี่เขาเครื่องผม นี่ดูนี่ เขาคว้างน้ำแข็งพี่ครับเขาคว้างมาครับพี่ พี่ครับเขาคว้างมาครับระยองจะทำยังไงครับพี่ พี่ครับระยองมีมาตรการยังไงครับพี่ พี่ครับระยองมีมาตรการยังไงครับ
ไม่มีครับ
มีทั้งขว้างขวดนะครับพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
กองเชียร์โคราชเย็นมากครับพี่
เคลียร์เคลียร์ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ไปขึ้นรถก่อนครับ
เอาแฟนคลับขึ้นรถก่อน
เดี๋ยวเคลียร์ไปขับขึ้นรถครับ
เดี๋ยวเรา
ไม่มีอะไรครับ
ดูแลจัดการยังไงครับ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่มีใครดูแลจัดการยังไงครับพี่ครับ ไอ้โคราชทำไมไม่เป็นแบบนี้ครับโคราชเป็นแบบนี้ไหมครับ
บอลแพ้ครับแพ้ครับไม่ได้ว่า
เราแพ้เราไม่ว่าครับ